กี่กิโลคะเนี่ย
ประมาณ 3.5 ได้ตัวนี้
หวานมาก อันนี้เป็นเซนได A5 โหโหเลยอ่ะ สวัสดีค่ะพิมก็อตซิลล่าตอนนี้เราอยู่กันที่ Shinsen Fish Market ที่เนี่ยมันเป็นตลาดปลาใจกลางกรุงเทพที่นำเข้าวัตถุดิบส่งตรงมาจากญี่ปุ่น ที่นี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีกุ้ง lobster กับปูทาราบะตัวใหญ่ๆเป็นๆอ่ะแล้วเราสามารถไปเลือกไปจับได้ด้วยทุกคนพิมพ์เห็นในคลิป TikTok อันนึงทำให้พิมพ์บอกเฮ้ยที่นี่อยากมาพิมพ์ก็เลยมาเลย แล้วก็ติดต่อขอสถานที่ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่วันนี้จะไปจับตัวเป็นๆมากินให้หนำใจเลยขออนุญาตใส่แมสแป๊บเอาจริงๆที่เนี่ยราคาแอบสูงแต่ว่าวัตถุดิบมัน Premium จริงเราคือสดจริง สมมุติว่าเราเลือกวัตถุดิบเสร็จปุ๊บเราก็สามารถให้เชฟอะเอามาปรุงให้เรากินสดๆตรงนั้นได้เลย บอกเลยว่าปูทาราบะกุ้ง lobster หอยเป๋าฮื้อหอยงวงช้างหอยเชลล์พวกบรรดาเนี้ยจะมีเป็นตัวเป็นๆอยู่ที่เนี่ยตลอดทั้งปีเลยทุกคน คืออยากจะมาเดือนไหนก็สามารถมาจับปูทาราบะเป็นๆได้อย่างเช่นวันนี้ของพิมพ์อยากลองจับดูอะมันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าเราเป็นคนจับน้องมาจากทะเลเป็นๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย slow มาก <laughs> นี่เห็นไหมเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซน market เล็กๆขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดินมาก็จะเจอปลาหางหักไว้ตัวนึง
หักจริงวะ
อุ้ยนอกจากหางหักจมูกก็หักต้องไปหาหมอแล้วนะ <laughs> นี่โซนนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนแบบว่าของสดๆเป็นๆเลยทุกคน นี่มาดูเหมือนแมงมุมเลยพี่โม
นี่ขนลุก
อันนี้คือสามารถจับได้เลย อุ้ย โอ้ จับยังไงนะคะ
ดูวิธีการจับ
จับตรงท้องอะเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้คือทำโอ้แล้วน่ากลัวแล้วนะหนูจับได้เลยต่อเลยได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ต่อได้เลยครับใช่ครับผม
กี่กิโลคะเนี่ย
ประมาณ 3.4 ครับ 3.5 ได้ตัวนี้
โอ้
ยุบยับมาก
โอ้
ปล่อยครับปล่อยครับ
ขอบคุณค่ะตะเกียบมันมาจับตรงแขนนะยังอยากทักทายอุ้ยแต่ครั้งแรกเลยนะที่แบบมาเห็นปูทาราบะแบบเป็นๆจริงๆ
เอา
ปกติจะเจอเป็นแบบขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เคยเจอแบบอย่างนี้เลย ถ้าใครอยากจะลองมีประสบการณ์ในการจับปูเป็นๆก็มาที่นี่ได้นะ
ผมให้จับกล้ามเลย
อ๋อ advance มีการจับกล้าม จับยังไงคะ
จับใต้มือผมนะครับใช่ครับ ปล่อยนะ
เจ็บ
เชี่ย
ก็ใกล้ๆทำไมก็ใกล้มันก็กอดพิมพ์ดิ
อืม
พี่ก้ามาจับดูดิลองหน่อยประสบการณ์
คนละกล้าม
แม่เจ้าขอรูปๆพอได้ไหม
เฮ้ยจับหน่อย
อุ๊ยพอแล้ว
ประสบการณ์ชีวิต พี่โม
ไม่ออกไปไกล
พี่ก้ากอดน้องหน่อยน้องอยากกอด
แม่เจ้าน่ากลัวใช่ไหมเลยอะ
โอเคไม่เล่นแล้วขอบคุณค่ะ
ขนลุกเลยเมื่อกี้แค่แบบรูปๆยังขนลุกอะตัวใหญ่มาก
เฮ้ยแต่ดีนะมันน่ากินดีอะ ต่อมามีหอยมีอาวาบิก็คือหอยเป๋าฮื้อหอยงวงช้างแล้วก็หอยเชลล์นะหอยงวงช้างก็เคยเห็นมันกันมาก่อนแล้วเนาะเพราะพิมก็เคยทำคลิปตลาดปลาอันนู้นมาก่อนมาลองดูอันนี้คือใหญ่มากน้องเหี่ยวเนาะน้องแบบไม่แข็งแรงเท่าไหร่พี่กล้าลองไหมมีแบบนี้ด้วยนะ เหมือนน้อง อันนี้มีหอยเชลล์ฝาใหญ่มากฝาแบบเท่ามือเลยอ่ะดูดิ
เบลเลอร์เลยอะ
เท่ามือเลยคือแบบเท่าหน้าเลยมั้งใหญ่มากดูแบบว่ามันมีชีวิตอยู่หรือเปล่ามันดูนิ่งๆเนาะ
ไอ้พวกเนี้ยถ้ามันเจอน้ำแรงๆอย่างเงี้ยมันจะพยายามนิ่งที่สุดเพื่อปกป้องตัวเองแต่ถ้าน้ำนิ่งปุ๊บมันจะเดินได้
อ๋อมันเดินได้ด้วยเหรอหอยเชลล์
อ้าวมันต้องขยับดิ
ทุกหอยเลยได้หมดนะพี่
อ่ะจริงเหรอหอยเดินได้ด้วยเหรอเพิ่งนี้เพิ่งรู้อ๋อน้องมีปากกระหลังโอ้ยเนื้อแน่นมากเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยมันอ้าปากเฮ้ย
เฮ้ยแบบคือมันอ้าปากเฮ้ยเนื้อเยอะมากแน่นฝามากอ่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยน้องอ้าปากโชว์ สดแล้วรู้แล้วว่ายังมีชีวิตแค่ไป อาวาบิก็คือหอยเป๋าฮื้อเห็นเขาบอกว่ามีความเชื่อว่ากินหอยเป๋าฮื้อแล้วจะแบบว่าทรงพลังจะฟื้นฟูพลังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นสองตัวติดกันอยู่กันเอง ตัวนี้นิ่งมากเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
น้องสดหอยอุ้ยมันขยับมันขยับ
อุ้ยมัน เอาจริงน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยสดจริงส่วนตัวนี้ก็คือไปงมเอาจากทะเลแล้วบ่อข้างๆกันก็เป็น lobster เลยทาดา พูดเลยว่าไอ้ปูทาราบะ lobster อะไรเงี้ยราคามันผันเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ฤดูแล้วแต่วันราคาคือมันไม่คงที่และไม่สามารถบอกได้แต่ณวันนี้เนี่ยราคาเท่านี้อันนี้คือไซส์ 3XL โอ้
จับตัวได้เลยครับ
อ๋ออุ้ยหนักมาก อุ้ยหนักมากมันอ้าแขนจะกอดพี่โมอ่ะกอดหน่อย
ไม่ไป
กอดหน่อย
อย่า
กอดหน่อย
เดี๋ยวมันดีดน้ำใส่
อุ้ยตัวใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าพิมพ์แล้วอ่ะดูดิ
แค่เห็นก็หิวแล้วจริงๆ
กอดหน่อย
ไม่ได้จริง
เอ้ยลองจับมันหนักจริง
เฮ้ยโอเค
เอ้ยลองถือลองถือลองถือ
ไม่ถือไม่เอา
ถือได้
เอาไปวางพอแล้ว
เฮ้ยตะเบะมันตะเบะ
อย่างเงี้ย
สวัสดี
อุ้ยตรงนี้นิ่มมากเลยอะเนื้อตรงนี้อร่อยสุดเลยและสิ่งที่อร่อยกว่าก็คือมันของมันแล้วก็กล้ามของมัน
ทั้งตัวแล้วแบบ
ทั้งตัวเลยเนี่ยว่ะ
อร่อยทั้งตัว
พูดเลยว่าในบรรดาซีฟู้ดทั้งหมดที่พิมชอบสุดก็คือ lobster ตัวนี้เลยพูดตัวนี้เลยเพราะอะไรไหมจะเลือกมันเอาไปทำเป็นอาหารที่นี่ cook ฟรีนะคะทุกคนอยากจะให้เอาไปนึ่งไปผัดกันเนยหรือเอาไป grill หรือเอาไปอะไรสามารถบอกเชฟได้เลย
โอ๊ย โอ๊ย
ใจเย็นนะอุ้ยตัวนี้ใหญ่มากแขนก็ใหญ่มากตัวนี้น่ากินกว่าตัวตะกี้อีกไปเดี๋ยวสั่งไว้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่พิมชอบสุดแล้วนั่นก็คือเวลากินกัน นี่หลังจากว่าเราไปเลือกปูหอยหรือกุ้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็สามารถมาเลือกอาหารเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนี่มีเป็นมันปูทาราบะอันนี้ด้วยอันนี้พิมก็สั่งมา
อันนี้น่ากินมาก
อันนี้เลิศมากแล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดปูทาราบะน่ากินมากอุ้ยท้องร้อง
ท้องร้องเหมือนกัน
จริงจังแล้วก็มีเป็นอูนิอันเนี้ยได้ข่าวมาว่าช่วงเนี้ยมีการจองยาวไปจนถึงแบบ 2-3 เดือนเลยอะทุกคน
โอ้
คือคิวแบบคิวทองมาก สั่งไปเยอะมากไปกินกัน เรากินมาแล้ว รอเวลานี้มานานสุดๆสิ่งที่พิมพ์สั่งมามันเป็น signature เว้ยอันนี้ข้าวผัดปูทาราบะอันนี้คือเป็น signature ของที่นี่เลยแล้วคือเขาใช้มันปูสดๆในตัวมันจริงๆอะในการทำอันนี้ก็เหมือนกันคือปกติถ้าเกิดเป็นที่อื่นอะมันปูมันจะเป็นแบบว่าสำเร็จรูปหรืออะไรมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเอามันปูสดๆจากตัวมันมาทำเลย Premium มากอันนี้เป็นเซนได A5 ตะกี้พิมพ์ไปแอบหาข้อมูลมานิดนึงเขาบอกว่าเซนได A5 นะว่าเป็นเนื้อที่เกรดสูงที่สุดหรือว่าเป็นระดับชั้นนำของเนื้อวัวเซนได A5 เนี่ยถูกเลี้ยงมาด้วยลำต้นข้าวซาซานิซิคิซึ่งเป็นข้าวพันธุ์เยี่ยมแล้วเป็นข้าวบาเร่ของญี่ปุ่นก็คือมัน Premium มากอันนี้เป็นหอยออวีเป็นหอยเป๋าฮื้อแล้วก็เป็นซอสตับของมันนะปกติอันนี้คือจะเจอแค่ในโอมากาเสะเท่านั้นแล้วโอมากาเสะตอนนั้นที่ไปกินก็คือหัวละประมาณ 13,000 14,000 อ่ะที่นี่มีขายนะคะแล้วซอสตับอันนี้ก็คือเป็นตับสดๆจากหอยเป๋าฮื้อคืออะไรจะสวยอ่ะมันก็เละหมดถ้ามันอยู่ที่มือพิมพ์ เห็นปะ ยาตก เละหมดแล้ว <laughs> น่ากินมาก โอ้สดมากขอเนื้อก่อนช่วงนี้บ้าเห่อเนื้อมากพิมสั่งระดับความสุกประมาณมีเดียมแรนั่นก็จะเนื้อสวยประมาณนี้นี่แอบมีชมพูชมพู
โอ้ย
แล้วเนื้อเส้นไดอันนี้คือแบบว่าเด็ดดวงมากกินแล้วละลายในปาก A5 ครั้งแรกในชีวิตกับพิมพ์ชน โอ้โหเลยอ่ะขอลองกินเนื้อที่แบบว่าไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่แต่จริงอ่ะเนื้อ A5 มันเป็นเนื้อที่มันแทรกเยอะที่สุดในบรรดาแบบแรงกิ้งของเนื้อทั้งหมดอ่ะ มื้อนี้สุดยอดมากชน เป็นข้าวผัดปูหรือกัน signature ของที่นี่ มันจะเละใน3 2 1เออหุ้ยยังไม่เละโอเค หุ้ยใหญ่มากอะทุกคน คือใหญ่กว่ามือพิมพ์แล้วมันบังมือพิมพ์มิดไปเลยอะตัวนี้ประมาณ 2.7 2.8 กิโล ละมุนมากแล้วข้าวผัดเขาผัดแห้งมากเลยอะดีมากกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่เขามีเป็นแบบว่าใส่แซลมอนใส่ปลาทูน่าใส่ไข่แซลมอน เนื้อปูแล้วก็ไข่กุ้ง น่าจะคาเวียร์นะไอ้ดำๆพี่ไม่แน่ใจแล้วก็ใส่อูนิมาด้วยทุกคน เนื้อปูเป็นก้อนเลยเป็นชิ้นๆอะไม่ได้เป็นวิญญาณอะ โห เนื้อแน่นมากเน้นๆเต็มๆคำ คำนี้ที่รอคอย น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดอยู่นะ หวานมากเนื้อคือดีมากเลยอ่ะตอนนะอ่ะอ้ำคำหนึ่งเป็นไง
อือหือ อยากจะวางกล้องเลย
อ่ะพี่จอยคำหนึ่ง
โอ้
ยอดปะ
โคตรมหาอลังการงานสร้างอร่อยชิบหาย
ปูทาราบะมันอร่อยอยู่แล้วและนี่คือหยิบแบบตัวเป็นๆมาทำกินความหวานมันก็ยิ่งแบบทวีคูณนะนึกออกปะแล้วเนื้อแน่นเนื้อดึงเนื้อแบบสู้ฟันมาก กุ้ง lobster เดี๋ยวพิมขอกินเป็นแบบซาชิมิก่อนชึบ
เชี่ย
มันไม่มีความคาวเลยทุกคนปกติถ้าเกิดเราไปกินพวกแบบว่าปลาหมึกดึบๆหรืออะไรที่มันแบบว่ายังมีชีวิตอยู่แล้วเอามาทำกินอ่ะอันนั้นน่ะมันจะเหม็นกลิ่นตู้แต่อันนี้คือไม่มีกลิ่นเลยทุกคนเขาทำดีมากสมกับราคาแล้วแหละลูกกุ้ง lobster ตัวนี้ประมาณ1 กิโลทุกคนใหญ่มากกินเลยนะ ชึบๆไม่ได้กินนาน ฟินมากทุกคนเขาเอาไปผัดซอสไว้ทุกคนซอสขาวหรือว่าอะไรเนี่ยแหละพิมไม่แน่ใจแต่ว่ากลิ่นหรืออะไรมันพอดีมากเฮ้ยพิมชอบรสชาตินี้อร่อยโคตรๆเลยอ่ะ นี่มันปูอันนี้ก็คือกินกับข้าวก็ได้หรือว่าตักกินปกติหรือจะเอาอะไรมาจิ้มกินก็ได้เดี๋ยวพิมขอลองชิมนี่ อุ้ยละมุนมากทุกคนปกติถ้าเกิดมันปูอ่ะอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนร้านอื่นเพราะว่ามันใช้ความมันสดๆจากตัวมันเลยกลิ่นมันละมุนนวลๆกินสดๆกินเปล่าๆอ่ะอร่อย กินจะทวีคูณความอร่อยจิ้มเข้าไปเลยจ้ะ นวลหวาน
ก้าวเขามีความรู้มาแนะนำวันนี้
คนหลายคนเนี่ยอยากลองกินปูทาราบะเยอะมากเลยไปหาตามในเน็ต search ปูทาราบะตัวละ1,000 2,000นิดๆนั่นไม่ใช่ปูทาราบะ
แล้วนั่นคือ
นั่นคือปู阿拉斯ก้า
มันไม่เหมือนกันหรอ
มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันคือ king crab คือเป็นปูตัวใหญ่แต่อยู่กันคนละพื้นที่
อ๋ออันนั้นอยู่ยุโรปอันนี้อยู่เอเชีย
ถูกต้องถ้าสมมติแบบตัวเท่ากันไปเลยนะราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ4 เท่าทาราบะแพงกว่ามากเพราะว่าสารอาหารหรืออุณหภูมิที่ดีของญี่ปุ่นนะมันทำให้แบบรสชาติมันถึงกว่ามันหวานกว่าราคามันเลยสูง
ความรู้ อยู่ดีๆก็มี
หล่อแล้วหล่อแล้วเพื่อนหล่อแล้ว
ปกติกินอย่างเดียวไม่มีความรู้อันนี้เซตซาซึมิชื่อนี่โจเซตคือมีวัตถุดิบประมาณ15ชนิดมีโอโทโร่ชูโทโร่อากามิมีแซลมอนมีปลามีนู่นมีนี่นั่นมีเยอะมากซาบะหรือกัน ซาบะยังอร่อยเลยนะปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกเคี้ยวง่ายมากคือตอนนี้พิมพ์ดัดฟันอยู่พิมพ์กินปลาหมึกไม่ได้เลยเว้ยทุกคนแต่อันเนี้ยมันนิ่มมากอ่ะเคี้ยวง่ายมากขอโอนิสักชิ้นหนึ่งแล้วกันเละแล้ว
โอ้อูนินี่น่าต้องใช้ช้อนเลยนะเนี่ย
น้องจะล่วงแล้ว
ใจเย็นนะให้กินก่อน มาแล้วอูนิ แล้วมุนอยู่กุ้งหวานก็มีทุกคนแล้วก็สิ่งที่พิมพ์ love ที่สุดในบรรดาซาชิมินั่นก็คือโอโทโร่นี่ชิ้นเบิ่มๆเลยแกเอ้ยดูลายมันดีมันแบบว่าสวยงามมากลายแบบว่ามันแทรกสวยมันสวยแบบสวยสวยสวยมากมา โอ้ละลายในปากแต่วากิวอร่อยกว่า <laughs> วัตถุดิบสดจริง มัน fresh สุดยอด
กินแบบกลัวหมด
อยากกินนานๆต่อไปเลยกันเดี๋ยวไว้กินทีหลัง <laughs> ฟากาด้งคนฟากาคือแน่นๆเลย ฟากาเขาไปกินแบบว่ากลิ่นดีอะชิ้นแบบว่าหนามากให้ดูชิ้นใหญ่ชิ้นหนาคือคุ้มมากทุกคนอ่ะให้คนละชิ้นเลยคุณเลือกเอาปลาไหลปลาไหลทะเลแล้วก็ปลาตาเดียวภาษาไทยจำภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เอาไหน
พิมพ์เรื่องของพิมพ์ก่อนเลย
นี่ขอลองกินอันนี้หน่อยอันนี้เป็นปลาไหลทะเลเขาบอกว่าเนื้อจะนิ่มกว่าปลาไหลปกติ โอ้นิ่มมาก ซอสเขาแอบมีกลิ่นยูสุเบาๆนะปลาไหล เขาบอกว่าเนื้อปลาไหลอันนี้มันจะหนึบๆกว่าเนื้อปลาไหลทะเล โอ้มันเหนียวกว่าจริงวะมันก็ว่ารู้แล้วเป็นยังไงอร่อยชอบกินเหมือนกัน เอาอันนี้แหละ
เอาให้หมดในคำเดียวนะ
ใช่
เพราะซูชิอ่ะมันเป็นการกินแบบคำเดียวจบ
ให้ดูความยาวก่อนเลย
จะถึงศอกแล้ว
โหเยอะมาก
โอ้โห
อ๋อ ขาดไปแล้วครึ่งนึงมาค่ะมาต่อข้างบน
ต้องจบในคำเดียว
3 2 1 อืม
เฮ้ยทำได้ว่ะ
อืม อืม
เป็นไงครับเป็นไง
อร่อย <laughs> สงสารพี่กาพี่โม เห็นพิมพ์กินอย่างเดียว อยากให้พวกนางกินกันมั่งกินข้าวกันทุกคนพูดเลยว่าเลิศต้องพาแฟนมา เอะอะพาแฟนเนาะเป็นคนไม่มีแฟนอะอยากมีแฟนโสดนะคะจีบได้
โปรโมทเก่งเพื่อนเนี่ย
มานี่หมดตัวนะบอกเลย
ถ้าพาแฟนอย่างพิมพ์มาหมดตัวขายบ้านขายรถ
<laughs> นี่โคตร recommend พิมพ์ชอบสุด <laughs> เอาจริงๆคืออย่างอื่นนะมันอร่อยนะเว้ยแต่คือช่วงนี้บ้าเหอะกินเนื้อไงก็เลยรู้สึกว่าโคตรอร่อยแล้วเชฟเขาปรุงโคตรดีกินเลย
โอ้โห แค่วางก็อร่อยแล้วไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
แค่แบบว่าแตะปลายลิ้นก็แบบโอ้โหโคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โหขนลุก
ขนลุกอุ้ยขนลุกจริงขนลุกจริง
การหลังไก่
อุ้ย หนังไก่เลย
รสชาติเวอร์วังมากชอบอันนี้ที่สุดครับ
<laughs> เดี๋ยวอย่าไปกินอันอื่นเลยคือคนอื่นอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยแม่งเวอร์ชิบหายเลยอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะพูดเลยว่าอร่อยขนาดนั้นจริงๆมันจึงขนาดนั้นจริงๆอ่ะ
จะไม่กินอันอื่นเลย เป่ายิงฉุบใครจะได้อูนางิ3 2ผมกินปลาตาเดียว
แต่พี่กาชอบกินเอ็นกาวาไม่ใช่หรอ
ชอบมาก
อ้าวแล้วไม่บอกแต่แรกจะได้ไม่ต้องเป่ายิงฉุบไปนะ
คำเดียวนะ
อ้าว
กินอ่ะกินให้หมดนะ
อ๋อโมกินแค่ข้าวอ่ะ คำเดียวต้องจบนะ
โหต้องเข้าไปในคอลึกขนาดไหนเนี่ย
3 2
โอ้เต็มปากเต็มคำไหม
อืม
แล้วคือรสชาติดีมากพี่โมคือยังเคี้ยวไม่หมด
เนื้อมันเด้งเพื่อนรีวิวปลาตาเดียวกันเลยปลาตาเดียวอร่อยมากละมุนนุ่มลิ้นไขมันแทรกเยอะมาก
อร่อย
มันคือกุ้งผัดอะไรสักอย่าง
กุ้ง lobster ผัดซอสบางอย่าง
กุ้งนี่ 3 2
น่าสนใจ
โอ้ยแจ่ม
โคตรอร่อยพูดเลยว่าอร่อยมาก
โอ้โหซอสก็ดีวัตถุดิบก็ดี
เนื้อก็ดีดีว่า
อร่อยจริง
ตรงส่วนหัวตรงส่วนมันน่าจะเลิศ เรากินกันมาสักพักแล้วนะทุกคนมันไม่ลดลงเลยมีแค่วากิวที่หายไปนอกนั้นก็คือไม่ค่อยลดเลยกินจนแบบง่วงเลยเนี่ยนี่หัวกุ้ง lobster ไหนลองดูสิ อู้พี่มาเป็นคนชอบกินมันกุ้งมากมีหัวกุ้งคือทุกคนต้องส่งมาให้พิมพ์ นี่จ้ะ มันกุ้งของ lobster มันจะแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงมันจะเป็น feel เขียวๆอะไรอย่างเงี้ยมันกินได้นะ อร่อยโคตร สำหรับ Shinsen Fish Market พิมลืมบอกทุกคนว่าคำว่าชินเซนมันแปลว่าสดใหม่ชื่อเขาก็คือตามนั้นเลยวัตถุดิบก็คือสดใหม่จริงเป็นๆเลยทุกคนมีโอกาสอยากจะให้ทุกคนมาราคาแรงหน่อยแต่รสชาติและคุณภาพถึงแบบถึงอ่ะทุกคนอยากให้มาลองกันแล้วก็ทุกคนมันไม่ได้ว่ามีแค่นี้นะเมนูเขามีเยอะมากมี300กว่ารายการอ่ะมันเลือกกันเองเลยกันเนาะดูให้ตาแฉะกันไปเลยอ่ะลืมถามในเนี้ยชอบอะไรมากที่สุดที่วันเนี้ยเรากิน เลือกยากว่ะ
ยากอ่ะ
เอางี้ให้เลือกสิ่งที่ชอบเนี่ยให้คนละ7อย่างแล้วกันนะ
โอ้ก็ทุกอย่างแล้วป่ะ แต่จริงๆกุ้งก็อร่อยปูก็อร่อยทุกอย่างสดปลาหมึกอย่างว้าวเลยอะอร่อยหมดวากิว
อร่อยทุกอย่าง
A5 นี่คือสุดยอด
สายปลดล็อกเนื้ออย่างผมให้ A5
A5 สุดยอดลำดับหนึ่ง
เหมือนกันนะแล้วพี่มาชอบไปไหน
ฮะ
แล้วพิมพ์ว่า
พิมชอบ A5 แล้วก็จริงๆชอบหมดรู้สึกอร่อยหมดมันต่างกันแค่แบบ 0.5 คะแนนอะทุกคนมันต่างกันแค่นิดนึงสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปด้วยหัวกุ้งน้องตัวนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
เฮ้ย
เหมือนบาบาเลียนเลยอะ
อร่อย
คนป่า
อร่อยมากเลยไม่มีอันไหนไม่อร่อยเลยที่กินมาวันนี้ยอดมื้อนี้ฉนวนราคา
แหม
iPhone เครื่องหนึ่ง
iPhone เครื่องหนึ่ง